ผมสวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่โรงแรมนะครับที่ใจกลางเมืองเวียงจันทน์นะครับเดี๋ยวเราจะพาไปเที่ยวที่ประตูชัยนะครับ ซึ่งเป็นแลนด์มาร์คของ เมืองเวียงจันทน์แล้วก็ วัดพระธาตุหลวงนะครับ เดี๋ยวสิพาไปนะครับพี่น้องเอาเดี๋ยวเราออกจากห้องไปเลย เจ๊เตรียมตัวละ ไปโอเค น้ำก็หยดโอ้โหเดี๋ยวต้องบอกเขาละ
ไปพักห้องไหนมีแต่น้ำหยดทุกครั้งเลย
คีย์การ์ดอะ มันล็อกอยู่แล้วจะเปิดเพื่อ <laughs> ไป ขึ้นลิฟต์
ลืมเอาแว่นมาว่ะ
ขึ้นลิฟต์ลงไป ข้างล่าง
มันจะมีมีให้ลงผ้าทุ่ง
อ๋อครับ ตอนนี้ถึงแล้วนะครับพระธาตุหลวงเวียงจันทน์ ไปออก
เดี๋ยวเจ้านายคนปิดจะมีคนปิด
เอานกว่ามินเอาไปปล่อยตลาดเฮ็ดบุญ
ได้
จักบาทเอาจากกีบครับ
อันนี้แสนกีบจ้ะ
เอาเอาดิ
มีอะไรบ่
มี
เอาสุดไปดิ
มีบ่มีหม่องเขาใส่ชุดบ่
ตรงเนี้ย
ฮะ
อืมมีหม่องเขาต้องเปลี่ยนชุดบ่เศร้าชุดไหม
มีจ้ะมีจ้ะอยู่ข้างในก็มี
เอามินเนาะถือ
อยู่ในหันเลยมันวะอยู่ในหันเลยทางเข้าไป
เดี๋ยวจ่ายตังค์เขาก่อนแป๊บหนึ่ง
เข้าหันเลยเด้อ
ครับ บอกครับ
ชุดฉันก็ แหวก
ปล่อยอยู่ใส่ดิ ไอ้ปล่อยมองนี่เหรอเอ้าจะถือท้ายรูปให้มา
เอาไปเปลี่ยนชุดก่อน
ไม่ปล่อยนกก่อนไง คิดทาง เนี่ยครับได้แล้วครับ ร้อนอ่ะเนี่ย สวัสดีครับตอนนี้เราอยู่ที่พระธาตุหลวงเวียงจันทน์ ไม่เอาอะไร อ๋อมีศิลปะศิลปะขอมด้วยนะเนี่ย นี่จะเป็นพวกรูปใบเสมานะครับนี่ ใบเสมาศิลปะ ว่ามีหลายศิลปะหรือศิลปะอะไร นี่นะคือศิวลึงหรือใบเสมาหรือเปล่านี่ครับ ใบเสมาเก่าโบราณโบราณเลยนะครับ นี่ คือเป็นภาษาขอมนะเนี่ยเนี่ยเนี่ย เสมาตัวนี้จะเป็นรูปเหมือน เนี่ย ยอดตัวนี้นะ นี่เนี่ยเนี่ย ทำไมเหมือนศิลปะของพระอบของ พระธาตุนาดูนนะเนี่ยเหมือนเลยเนี่ย นี่เนี่ยคือโบราณเขาจะเป็นลักษณะนี้นะ ไอ้น่าจะเป็นศิลปะขอมแต่ว่า รูปเนี้ยจะเป็นเหมือนศิลปะ ของพระธาตุนาดูนนะครับ นี่ ของขอมโบราณ ห้ามจับเพิ่นเขียนว่าห้ามจับนะครับ นี่